หกเส้นยังไง
ยาวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเส้นเป็นหลังคา
อันนี้จะเป็นบ้านของพ่อฟื้นเนาะ
อืม
ไม่แน่ใจว่า
อันนี้เป็นเสา
แกรื้อมาหรือแกจะมาประกอบร่างหรือยังไง หรือว่าเอามากองไว้ก่อน
นี่นี่เสานี่นี่เสา
น่าจะมาทำบ้านเลยนะคะ
อันนี้เป็นเสา
อืม
เพราะพื้นแกก็เทแล้วนี่ไง
อืม
ของแกดีเนาะมีห้องน้ำด้วย
ใช่
แบ่งไว้ทำห้องน้ำดีกว่าของเพื่อนนะคะไม่ต้องมาขุดใหม่
ดีใจกับลุงจิมมี่นะฮะบ้านมาส่งถึงจำปาดงแล้วใช่ครับผมนะมาถึงแล้วครับ
นี่เลยที่ของพ่อฟื้นนะ
มาถึงสักที
นะตอนนี้ก็ เห็นบอกว่าต้องรอ
ทำบ้านเลย
ให้ทีมช่างนั้นเขา นะทำการเจียเหล็กนะที่ออกอยู่กับ
โอ้ย มันกินมือยายทำไม
ทางลาดเลื่อนนะฮะออกก่อนเนาะนะครับ
หมายายไม่มี
ของลุงจิมก็มาส่งเนาะ
มากินมือคน
ฮะ
มันเดี๋ยวมันกินมือยาย
นะฮะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีการออกเหล็กนะทุกคนเนาะนะครับ นี่นะฮะตำแหน่งตรงนี้นะฮะใต้บ้านเนี่ยนะครับเป็นเอกเป็นเหล็กที่เขาออกขึ้นมาเพิ่มนะฮะเพื่อพยุง เพื่อพยุงบ้านเอาไว้เนาะนะฮะเนื่องจากว่ารถนั้นนะฮะมันจะมีขนาดพอดีนะครับมีขนาดพอดีกับตัว ตัวบ้านเลยเนาะนะครับนะถ้าไม่ออกเหล็กค้ำเอาไว้นะฮะ นะบ้านมันก็จะอยู่นะครับมันเรียกอะไรเวลาเราขึ้นเขาลงห้วยนะเออนะครับจังหวะขึ้นเนินขึ้นเขานะฮะมันก็จะไหลออกใช่ไหมครับผมนะฮะ เขาก็เลยทำการออกเหล็กนะฮะ ออกเหล็กนะเชื่อมไว้ด้านท้ายนั้นครับผมนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะฮะจะต้องมาเอาเหล็กนะ เอาเครื่องตัดเหล็กมาเจียออกก่อนนะฮะถึงจะยกบ้านออกมาได้เนาะนะฮะ
เอาที่มันเชื่อมติดกันออก
ตอนนี้เขาออกติดกันไว้อยู่นะครับผมนะครับ
รถเคน รถเคนด้วยใช่ไหมอีกคัน รถเคนที่จะมายก
เห็นลุงจิมลงคลิปนะฮะพี่เสือตื่นมาตีห้านะครับตั้งเวลาปลุกไว้ตีห้าตื่นมาเห็นคลิปลุงจิมลอยมาบอกว่าเลิกงามยามดีตีหนึ่งเก้านาที บ้านนกดาวมาถึงจำปาดงนะเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็นะดูก็เห็นรายละเอียดตามนั้นนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับหมวดฟื้นทุกคนเร็วๆวิ่ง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  นะครับไปคุยกับหมวดฟื้นก่อนนะฮะ อ้าว จำยาฮันนี่ไม่ได้เหรอนะฮะ
โอ้ เห็นยายแคนนี่หิวข้าวเลยมั้ง
อ่ะนะไปคุยกับหมวดฟื้นก่อนนะฮะ
กดให้ยายด้วยเจ้ากิน
ว่าง่ายๆสมแล้วที่เขาไม่รื้อใน
สรุป
เอฟ ซี ท่าน
ทำไมอ่ะ
ผมได้สอบถามแล้ว
อายุ
อ่ะอ่ะหยุดก่อนสิครับ
มามามาเดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้แล้วมา
<laughs> ไปอธิบาย
โอ้
<laughs> ไปฟังนายโพธินะครับโอ้เขาไปคุยกับหมวดฟื้นมาแล้วนะครับ
ย โอ้ ย โอ้ยตายแล้ว
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับเอามาฟังนายโพธิก่อนนะครับ
ตื่นเต้นโอ้ยให้ยายวิ่งกลับวิ่งเข้าเนาะ เอาพูดมา
ก็คือ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ผมได้สอบถามแล้วทำไม
ครับ
อ่า บ้านที่กกอกนะร้านที่นั่นน่ะทำไมรื้อมันแล้วมันเหลือแค่นี้เหรอ
อ่า
ไปยก
เออ
เขาบอกว่าเอามาหมดแล้วเหลือแค่นี้
ยกใหญ่ยกให้ยายยก
เออ มันเหลืออยู่แค่นี้
จริงๆเหรอ
ใช่
เพราะว่าอะไรครับ
ทำไมเหลือน้อยจัง
เพราะว่าพื้นพื้นน่ะที่เป็นไม้น่ะ ไม้อัดน่ะ
อ่าฮะ
เขาไม่เอามา
อืม
เพราะว่ามันมีตรงนี้แล้ว ปูน
อ๋
อ่าฮะ
พื้นปูน
อมันมีพื้นปูนอยู่แล้ว
อ่า ส่วนเหล็กเนี่ยเอามาหมดแล้วในในส่วนที่มันเป็นเหล็ก
เหล็กเอามาหมดแล้ว อ่า
อ๋อ
ส่วนส่วนที่มันเป็นผนังแบบเนี้ย
อืมผนังฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะ
อ่า เขาเรียกอะไรนะแผ่นแผ่นแผ่น
ใช่ไหมไม้อัดเหรอ ไม้ฝาเชอร่า
ซีเมนต์บอร์ด
แผ่นซีเมนต์บอร์ด
ซีเมนต์วีว่าบอร์ดอะไรก็ไม่รู้นะเขาเรียกนะ
เออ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 
เราเรียกไม่เป็น
แผ่นฝามันน่ะ
อืม
อ่า
อ่า พอรื้อแล้วมันแตกหมดเลยเหมือนบ้านที่ตูมตามรื้อของแม่บ้านบ่อหอมน่ะ
อ๋อ
มันจะแตกมันจะใช้ไม่ได้เลย เออมันจะ
คือถ้ารื้อมันจะแตก
ใช่ ไอ้แผ่นบางๆน่ะ มันแตก
อืม
อ่ารื้อแล้วมันแตกมันเอาไปใช้ต่อไม่ได้ เนี่ย ถ้ารื้อ
คือสาเหตุ
ถ้ารื้อนี่ก็คือเรียบร้อยเลยใช่แตก
เรียบร้อยหมดเลย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ลุงจิมต้องยก
ใช่ ถ้าเกิดรื้อแล้วจะมาประกอบร่างใหม่มันมันไม่ได้
จะเหลือแต่เหล็ก ถ้ารื้อจะเหลือแต่เหล็กกับสังกะสีเท่านั้น
ใช่ อืม อันนี้คือยังไงเนี่ย เดี๋ยวสักพักพี่น้องเรามาค่อยเอาลงบอก
ทำไมพ่อฟื้นวิ่งมากลางคืนพ่อฟื้นไม่กลัวเหรอ เพราะว่ามันยาวเนาะ
เห็นเมื่อวานฝนตกอยู่
ฝนตก
ตอนตอนเราของขึ้นนะ
ตอนยกของขึ้นอ่ะโอ้ยฝนตกหนัก
ตกหนักเลยบอกลูกมันตกดีปะนั่นดิ
ต้องเอาร่มมากาง เห็นพ่อฟื้นเอาร่มมากางยกของเนี่ยเมื่อคืนน่ะ อืม
รอเขามากันนะ
โอ้ดูรองเท้าอย่างเท่เลยพ่อฟื้น
เดี๋ยวค่อยช่วยกันยกเนาะ
ว่าจะมาแต่นู้นเจ็ด
แต่เว้น
ห้าโมง
แต่ว่ารอเขาก่อน
แล้ว
ฝนมันตก
คือฝนตกตลอดเลยว่างั้น อืม
รถให้ด้วยนะเสือ
คือฝนตกตลอดเลยนะฮะเมื่อวานนี้เนาะนะครับ
โอ้นึกว่ากุญแจหาย
อ้าว
หาอยู่
เอา
กุญแจรถ